วันที่เก้าเดือนเก้านะคะ ซึ่งเป็นวันที่ดีมากๆ เป็นวันที่เราต้องขอขมาเทวดาประจำตัวของเรา เพื่อเปิดดวง เปิดทิศเปิดทาง รับทรัพย์ รับโชค ใครที่ชีวิตไม่ราบรื่น อะไรที่ติดขัดนะคะ ฤกษ์ดีทั้งวันเลย วันที่เก้าเดือนเก้านี้ด้วยนะคะ หลายคนเชื่อว่าเลขเก้าเป็นเลขที่ดีเลขมงคลนะคะ เก้าเพื่อรับโชค เก้าเพื่อรับความรุ่งโรจน์ เก้าเพื่อรับสิ่งใหม่ๆที่ดีกับชีวิต ทำแบบนี้เพื่อปลดล็อกชีวิตให้กับตัวเราเองนะคะ เตรียมน้ำหนึ่งแก้ว จุดธูปเก้าดอก ท่องบทสวดตามที่แอดขึ้นให้ได้เลยนะคะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจกัมมัง อสันจิจกัมมัง มะขันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม ท่องจบแล้วตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลนะคะ ขอท่านเทวดาประจำตัวข้าพเจ้า เปิดทิศเปิดทางให้ลูกทำมาหากินคล่องแคล่ว กิจการรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า และขอให้ดวงเปิด ชีวิตเปิด การงานเปิด โชคลาภเปิด มีเงินกิน มีเงินใช้ไม่ขาดมือด้วยเทอญ สาธุ สาธุ เสร็จแล้วให้กรวดน้ำได้เลยนะคะ